อยากพูดภาษาอังกฤษเก่งมา Speak Eng with พี่วัน รัวอิ้งฉ่ำถามตอบมันส์เว่อร์
ถ้าเราอยากจะให้กำลังใจใครสักคน สามารถฟังพี่วานแล้วก็พูดตามได้เลยค่ะ อ่ะ มาต่อกันที่ประโยคที่ 68 คล้ายๆกับประโยคก่อนหน้า I'm here for you. I'm here for you. ฉันอยู่เคียงข้างคุณอยู่นี่เพื่อคุณนะนะคะ I'm here for you นะคะ I'm here for you นะคะ I'm here for you. I'm here for you ประโยคที่ 68 ได้ใช้แน่นอนนะคะไปต่อที่ประโยคที่ 69 ค่ะนะคะอันนี้จะเป็นการให้กำลังใจนะฮะอ่ะเดี๋ยวเพื่อนอ่านให้ฟังก่อน You are stronger than you think. ความหมายก็คือคุณเนี่ยเข้มแข็งแข็งแรงกว่าที่คุณคิดอีก คุณอาจจะไม่รู้ตัวนะว่าคุณเนี่ย you are stronger than you think. คุณเนี่ยเข้มแข็งกว่าที่คุณคิดอีก You will get through this. คุณจะผ่านสิ่งนี้ไปได้นะฮะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่าเราเห็นเพื่อนนะฮะสมมุติเราแบบว่าอยู่วัยที่เป็นนักเรียนแล้วกัน เห็นเพื่อนกำลังนอยอ่านหนังสือไม่เข้าใจ เครียดนู่นนี่นั่น เราให้กำลังใจเลยค่ะว่า You're stronger than you think. You will get through this. คุณจะผ่านสิ่งนี้ไปได้นะฮะเออนะฮะคำว่าyou are ตัวนี้ก็คือมาจากว่า you are นะฮะตัวนี้ก็มาจากว่า you will จะพูดเต็มก็ได้นะฮะ You are stronger than you think. You will get through this. จากยาวๆแบบนี้ค่ะ แนะนำว่าถ้านึกไม่ออกเอาประโยคนี้ไปก็ได้ You will get through this. คุณจะผ่านมันไปได้นะ I'm here for you. You will get through this. ฉันอยู่นี้เคียงข้างคุณ คุณจะผ่านสิ่งนี้ไปได้ You will get through this นะคำนี้ว่า through แลบลิ้นนิดนึง through นะ You will get through this. I'm here for you นะคะไปต่อประโยคที่ 70 ค่ะ ประโยคที่ 70เนี่ยจะเป็นสำนวนนะคะนั่นก็คือ Every cloud has a silver lining นะฮะ Every cloud has a silver lining ความหมายก็คือฟ้าหลังฝนย่อมงดงามเสมอทุกคนค่ะคำว่า cloud คือเมฆหมอก นึกถึงเวลาฝนตกอะค่ะมีเมฆมีหมอกครึ้มเลยนะฮะหลังจากที่ฝนมันตกเนี่ย มันก็จะมี silver lining มีเส้นสีเงิน ความหมายคือมีสิ่งสวยงามรอคอยอยู่เสมอนะฮะฉะนั้นถ้าเราต้องการให้กำลังใจคน เพื่อนกำลังมีมรสุมในชีวิตต่างๆ เราสามารถพูดกับเพื่อนได้เลยว่า I'm here for you นะฮะ Every cloud has a silver lining. Every cloud has a silver lining นะ Every cloud has a silver lining นะฮะฟ้าหลังฝนย่อมงดงามสวยงามเสมอนะคะไปตอบประโยคที่ 71 71 สั้นๆ ค่ะ สมมุติเพื่อนเครียดว่า เฮ้ย ฉันต้องสอบตกแน่ๆ ฉันต้อง present งานไม่ผ่านแน่ๆ ฉันต้องไปขายงานลูกค้าไม่ได้แน่ๆ แล้วต้องการจะบอกเพื่อนว่า เฮ้ยเธอ เธอคิดบวกเข้าไว้ คำว่าคิดบวกไม่ใช่ think plus นะคะคำว่าคิดบวกไม่ใช่ think plus นะคะเออ บางคนก็คือแบบตรงตัวไปเลย think plus ไม่ได้นะคะ think คิด plus บวกไม่ใช่ ถ้าเกิดอยากให้เขาเนี่ยคิดบวกเข้าไว้ ให้พูดว่า stay positive. You have to stay positive นะฮะคำนี้ถ้าจะออกเสียงให้เหมือนฝรั่งต้องอ่านว่า positive นะฮะ You have to stay positive หรือสั้นๆ stay positive. I'm here for you นะฮะ Every cloud has a silver lining นะฮะเนี่ยพูดเยอะๆเนี่ยมันจะดูเป็นฝรั่งละ เพื่อนเครียดนู่นนี่นั่น มีมรสุมในชีวิตเราบอกเพื่อนเลย You have to stay positive. Every cloud has a silver lining. I'm here for you นะฮะมองโลกบวกเข้าไว้นะฮะฉันอยู่เคียงข้างคุณฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอ Stay positive. Stay positive. Stay positive. ไปต่อประโยคที่ 72ประโยคนี้พี่วันชอบ Keep your chin up นะฮะ Keep your chin up คำว่า chin แปลว่าคาง up แปลว่าขึ้น คือเชิดคางขึ้น คือบางคนถ้าก้มอยู่อย่างเงี้ย ก้มอยู่ทั้งวัน มันคือเศร้า มันคือทุกข์ ฉันเห็นเพื่อนเศร้า เห็นเพื่อนทุกข์ เราให้กำลังใจเพื่อน โดยการพูดว่า Keep your chin up. Keep your chin up. Stay positive and keep your chin up. มองโลกบวกเข้าไว้แล้วก็เชิดหน้าขึ้น Stay positive and keep your chin up นะฮะ สังเกตนะ chin up สามารถรวบเสียง เชื่อมเสียงเป็น chin up นับนับนะฮะนอนหนูเนาะตัว N keep your chin up and stay positive เห็นไหมทุกคนเราสามารถประยุกต์ประโยคได้นะ Keep your chin up นะฮะ ต่อไปค่ะ ประโยคที่ 73 Don't lose heart. Don't lose heart ก็คืออย่าเพิ่งถอดใจ ใช่ไหม lose แปลว่าสูญเสีย heart คือหัวใจ Don't lose heart อย่าเพิ่งถอดใจ อย่าเพิ่งเสียกำลังใจไป หรือประโยคที่เจอบ่อยที่สุด Don't give up. Don't give up. Don't just give up พูดว่า don't give up หรือ don't just give up ก็ได้นะ อันนี้จะมีหรือไม่มีก็ได้นะฮะ give up เนื่องจากตัว v มันจะเป็นเสียง v v v ก็เป็น give up give up. Don't give up. Don't lose heart. Don't give up. Every cloud has a silver lining. I'm here for you. ทุกคนเนี่ยฟังพี่วันแล้วแบบลองประยุกต์ประยุกต์ ความหมายมันไม่ได้แปลกเลย อย่าเพิ่งถอดใจ อย่าเพิ่งยอมแพ้ Don't give up. I'm here for you. Stay positive and keep your chin up. มองโลกบวกนะฮะแล้วก็เชิดหน้าเข้าไว้ อย่ายอมแพ้ Don't give up. Don't lose heart. Stay positive. Every cloud has a silver lining. เห็นไหมทุกคนสามารถพูดภาษาอังกฤษอย่างคล่องแบบนี้เลย เรียกได้ว่ารัวอิงฉ่ำกันเลยทีเดียว ถามตอบมันเวอร์นะคะอ่ะไปต่อประโยคที่ 74 ค่ะ You can do anything อันนี้จะเป็นการ empower คือให้กำลังใจแบบสุดฤทธิ์สุดเดชไปเลย You can do anything นะฮะ You can do anything สมมุติว่าเราเนี่ยเป็นแม่ แล้วลูกแบบแม่คะหนูแบบหนูทำไม่ได้แน่ๆ หนูต้องขึ้นเวทีหนูทำไม่ได้แน่ๆ หนูต้องไปสอบหนูทำไม่ได้แน่ๆ แล้วเราเป็นแม่ไงเราต้องให้กำลังใจลูกนะฮะ Stay positive. You can do anything.
ลูกสามารถทำอะไรบนโลกนี้ก็ได้ จงเชื่อในพลังของตัวเองไว้ You can do anything เนื้อหาไปต่อประโยคที่ 75 ค่ะ Things will get better สิ่งต่างๆเนี่ยมันจะดีขึ้น ทุกวันนี้มันอาจจะยังเศร้าอยู่ มันอาจจะหม่นหมอง มันอาจจะทุกข์อยู่ แต่ความทุกข์ไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปเนาะ Things will get better นะฮะ Things will get better นะคำว่า better ก็ออกเสียงได้สองแบบเนาะ ออกเสียงเป็นทอทหารหรือออกเสียงเป็นดอเด็กก็ได้นะฮะ Things will get better หรือ things will get better ได้หมดนะฮะเพื่อนเศร้ามากทุกข์มากนะฮะเราบอกเพื่อนเลยว่า I'm here for you นะฮะ Things will get better สิ่งต่างเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองนะคะเอาไปพูดได้เลยนะฮะต่อไปประโยคที่ 76 ค่ะ There are always brighter days ahead. There are always brighter days ahead ความหมายนะ there are แปลว่ามี day แปลว่าวัน brighter คือสดใส ahead คืออยู่ข้างหน้า ความหมายก็คือมีวันดีๆ ที่สดใสรอคุณอยู่ข้างหน้า ความทุกข์ไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป There are always brighter days ahead นะฮะ Every cloud has a silver lining ฟ้าหลังฝนย่อมงดงามเสมอ There are always brighter days ahead. There are always brighter days ahead นะฮะ There are always brighter days ahead มีวันดีๆ รออยู่ข้างหน้าเสมอ Don't lose heart, don't give up อย่าเสียกำลังใจ อย่ายอมแพ้ There are always brighter days ahead นะคะไปต่อประโยคที่ 77 ยาวนิดนึง It's just a bad day, not a bad life. It's just a bad day, not a bad life ความหมายคือมันเป็นแค่วันแย่ๆ ไม่ใช่ชีวิตที่แย่ๆซะหน่อย สมมติวันนี้เพื่อนนอยมาก นอยคุณน้าคือนอยมาก วันนี้present งานไม่ผ่านโดนเจ้านายว่า แต่มันก็แค่เป็นแค่วันนี้วันเดียวหรือเปล่า มันไม่ใช่ทั้งชีวิตที่มันจะแย่หมด เราก็สามารถที่จะ encourage หรือว่าให้กำลังใจเพื่อน โดยการพูดว่า It's just a bad day จริงๆ พูดแค่นี้ก็ได้นะ It's just a bad day. It's just a bad day, not a bad life. It's just a bad day, not a bad life. Stay positive, keep your chin up. เชิดหน้าเข้าไว้มองโลกบวกเข้าไว้It's just a bad day. It's just a bad day เฮ้ยประโยคนี้เลิศนะอ่ะขอไฮไลท์นิดนึง It's just a bad day, not a bad life นะคะอ่ะไปต่อประโยคที่ 78 อาจจะเป็นคำคมนิดนึง เป็น feel คำคม เผื่อว่าเราเนี่ยเป็นสายคำคมคำปังๆ นี้เลยค่ะ Focus on the good thing in your life, even if they seem small right now. Focus on ก็คือให้เราเนี่ยนึกถึงโฟกัสสิ่งดีๆ ในชีวิตeven if ก็คือถึงแม้ว่า ตอนนี้มันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆก็ตาม ทุกคนค่ะต่อให้วันนี้เนี่ยเราเนี่ยทำสำเร็จแต่เพียงแบบมันเป็นเรื่องเล็กอะแต่ให้เราเดี๋ยวโฟกัสสิ่งดีๆในชีวิต ถึงแม้ตอนนี้มันยังเป็นเรื่องเล็กอยู่ก็ตาม แต่ในอนาคตมันอาจจะสำเร็จแล้วก็ยิ่งใหญ่ขึ้นก็ได้ เข้าใจความหมายไหมทุกคนนะฮะ บางคนเนี่ยมัวแต่โฟกัสเรื่องไม่ดี บางคนเนี่ยมัวแต่โฟกัสเรื่องไม่ดีในชีวิต เราก็จะนอยเราก็จะทุกข์เราก็จะเศร้า ฉะนั้นประโยคนี้ก็คืออะไร Focus on the good things in your life. Focus on the good things in your life even if they seem small right now. ถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะดูเล็กน้อย แต่ในอนาคตมันอาจจะยิ่งใหญ่ขึ้นก็ได้นะฮะ อีกรอบหนึ่งนะ Focus on the good things in your life even if they seem small right now นะคะ มีการเชื่อมเสียงหลายจุดด้วยกัน Focus on เห็นไหมฮะ Focus on focus on on focus on นะฮะ good things in นะฮะ good things in your life even if they seem small right now. Focus on the good things in your life even if they seem small right now. นี่คือประโยคที่ 78 นั่นเองค่ะ
ฝึกพูดภาษาอังกฤษ ถามตอบกว่า 1,000 ประโยค รวม 108 สถานการณ์ ไม่มีพื้นฐานก็พูดอังกฤษได้ เล่มนี้มีไฟล์เสียงสอนพูด ไม่มีวันหมดอายุด้วยนะ พิเศษสำหรับช่องทางนี้เท่านั้น หนังสือ Speak Eng with พี่วัน ราคาพิเศษสุดๆ สนใจสั่งซื้อกดที่ช็อปด้านล่าง หรือสแกนสั่งซื้อได้เลย อยากพูดภาษาอังกฤษเก่งมา Speak Eng with พี่วัน รัวอิ้งฉ่ำถามตอบมันส์เว่อร์